ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึง อำเภอเชียงกลางแล้วนะครับผม ก็ห่างจากอำเภอทุ่งช้างประมาณสัก10 กิโล นั่นแหละครับประมาณ10 กิโลนะครับ เนี่ย ก็เลี้ยวขวาเข้าตัวอำเภอนะครับสังเกตง่ายๆนะครับอำเภอเชียงกลางเนี่ยจะมีวัดนี่ครับวัดตรงเนี้ยอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับเป็นเจดีย์สวยเลยนะครับ นะครับเจดีย์ อย่างสวยเลยนะครับ วัด รัชดานะครับวัดรัชดา ครับเราจะเข้าไปยังตัวอำเภอเชียงกลางนะครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนกลางเวียง เชียงกลางนะครับ กลางเวียงอำเภอเชียงกลางนะครับผม นะครับ นี่ อำเภอ เชียงกลางก็ห่างจากอำเภอปัวประมาณ10 กิโลครับ ไม่ไกลเลยนะครับ3อำเภอนี้ทุ่งช้างเชียงกลางแล้วก็อำเภอปัวนะครับไม่ไกลนะครับผม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ขึ้นดอยไปอีกประมาณ40 กิโลครับ เส้นทางก็ลัดเลาะไปหากันได้หมดนะครับ เฉลิมพระเกียรติไปบ่อเกลือบ่อเกลือก็ไปอำเภอสันติสุขสันติสุขออกแม่จริม แม่จริมก็ออกอำเภอเมืองน่านโน่นนะครับ ไปตามดอยนะครับผม ครับ อันนี้ รั้วเหลืองๆนี่ก็เป็นโรงเรียน โบราณสถานวิหารไทยลื้อนี่โรงเรียนชุมชนรัชดาภิเษก นะครับ เงินสดทันใจ มีร้านขายยาอยู่ตรงซ้ายมือ นะครับ บ้านศพก่อนตำบลเชียงกลาง ซ้ายมือเป็นรั้วสีแดงนี่คืออะไรเอ่ย เป็น โรงเรียนมัธยมนะครับ นี่โรงเรียนมัธยม โรงเรียนเชียงกลาง พัฒนาเชียงกลางประชาพัฒนานะครับผม ด้านหน้าก็ทางขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับนี่ สถานีตำรวจอำเภอเชียงกลางนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเชียงกลางนะครับ สถานีตำรวจกับที่ว่าการอำเภออยู่ตรงข้ามกันเลย ทางด้านขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลเชียงกลางครับตรงนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนตลาดแล้วนะครับกลางเมืองเชียงกลางเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ก็จะดูคึกคักคึกคืนนะครับผม ด้านหน้าเป็นสี่แยกไฟแดงแล้วก็ตรงมุมไฟแดงก็จะเป็นตลาด นะครับอันนี้เขาก็จะเริ่มขายของกันตรงนี้ตอนเย็นนะครับนี่ ขายของตอนเย็นกันนะครับ เราก็จะต้องเลี้ยวขวานะครับตรงตลาดตรงไฟแดงเนี่ยเพื่อจะขึ้นดอยไปยัง อำเภอ สองแควต่อไปนะครับนี่มีตลาดนี่ตลาดเชียงกลาง หรือจะลงหาซื้ออะไรกินดี ก่อนที่จะขึ้นดอยหรือเปล่าเดี๋ยวคิดอีกทีหนึ่งก่อนครับ นี่นะครับเราก็ เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับผม นี่เป็นตลาดนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้เลย นี่ครับเส้นนี้ก็จะไปยังอำเภอสองแควนะครับขึ้นดอยลัดตรงบ้านผาหมีไปลงอำเภอสองแควเลยนะครับเส้นนี้นะ ถนนก็สบายแต่ขึ้นดอยนิดหน่อยครับ จะจอดซื้ออะไรกินก็ไม่จอดหรอกครับเพราะว่า ไม่มีที่จอดครับ แคบมากนะครับ นี่ครับ นี่ ก็ไปอำเภอสองแควนี่ครับมีป้ายบอกข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ สองแคว26 กิโลนะครับไปน้ำตกตาดม่าน9 กิโล นะครับ โอเคครับก็เดินทางกลับครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ